ไปบอกคนเสพยาหน่อยนะครับว่า ท่านเนี่ยโง่มาก โง่มาก โง่จริงๆ แล้วเสียเงินมากมาย แล้วแถมได้ของปลอมอีก ได้ของปลอมอีกนะครับ
แล้วที่หลานชายท่านถูกจับกุมเรื่องยาเสพติดเนี่ย ยาปลอมหรือว่ายาแท้คะ ท่านชาดาไทยเศรษฐ์ไม่เคยได้พักเลยค่ะ รอบก่อนเพิ่งจะมีข่าวลูกเขยรับเงินสินบนไปเอง วันนี้ก็มีข่าวหลานชายโดนจับเรื่องยาเสพติดอีกแล้วค่ะ เรื่องราวนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเตย Nation Story จะสรุปให้ฟังค่ะ เมื่อช่วงเวลา สี่ทุ่มของวันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนในพื้นที่ บอกว่าขอให้มาดูเรื่องยาเสพติดที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางกะปิหน่อย พอตำรวจมาถึงก็เจอตัวเป้งเลยค่ะ เพราะคนที่เขาเข้ามาจับกุมเนี่ยคือนายนรเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ซึ่งเป็นหลานชายของนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ จับกุมพร้อมกับพวกอีกสามคน เป็นผู้ชายหนึ่งคนซึ่งเป็นคนขับรถของนายนรเศรษฐ์ค่ะแล้วก็ยังมีหญิงสาวอีกสองคนที่หลายๆคนมองว่าเป็นเด็กเอ็นหรือเปล่า นี่ไม่ใช่เด็กเอ็นแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นคนรู้จักของทั้งคู่ที่รู้จักกันมานานมากแล้วค่ะ ส่วนของกลางที่พบในห้องก็จะมียาไอซ์หกถุงค่ะ แถมยังมีอาวุธปืน สิบเอ็ด มอมออีกหนึ่งกระบอก กระสุนอีกหกนัด เรียกได้ว่ามีครบเลยค่ะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็มีการคุมตัวไปที่สน.มักกะสันเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วแน่นอนว่าสังคมจะต้องตั้งคำถามอยู่แล้วค่ะ ว่าหลานชายของนายชาดาเนี่ยจะได้รับอภิสิทธิ์อะไรไหม เรื่องนี้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินที่เพิ่งทราบข่าวท่านก็บอกนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ทราบเรื่องนี้ค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยประชุมเตรียมการประชุมครม.อยู่ ถ้าเจอก็เดี๋ยวจะมีการสอบถามเรื่องนี้ค่ะ แล้วท่านก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกค่ะว่าเรื่องนี้มีกลไกทางกฎหมายอยู่แล้ว ก็ให้ประสานงานตามขั้นตอน แล้วก็เชื่อค่ะว่าจะไม่มีอภิสิทธิ์อะไร
ไม่ทราบเรื่องจริงๆแต่จริงๆต้องต้อง คือผมว่ามันมีมันมีกลไกทางกฎหมายอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ประสานงานไป ผมว่าท่านก็ไม่ได้ไม่ได้คงไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไร
แต่ว่าครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของตระกูลไทยเศรษฐ์นะคะ ที่มีข่าวข่าวเสียเสียหายหายแบบนี้ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกเขยของท่านชาดาที่ชื่อว่านายวีรชาติรัศมีที่เป็นนายกเทศบาลตำบลตลุกดู่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี เขาก็มีข่าวเรียกเงินสินบนจากผู้ประกอบการทำโครงการก่อสร้างระบบน้ำประปาในพื้นที่ค่ะ ตอนนั้นท่านก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย ไม่มีใครมีเส้นหรือใหญ่เกินกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นญาติลูกหรือว่าบุคคลใกล้ชิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายใครทำผิดอะไรก็ต้องได้รับผลกรรมความผิดที่ตัวเองก่อ และขอยืนยันว่านายชาดาจะไม่เข้าไปก้าวก่าย ทุกเรื่องจะมีความชัดเจน ขอให้ประชาชนเนี่ยไว้ใจได้ แต่พอมาถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ ตัวท่านก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงลางานไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่ค่ะ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ หลานชายท่านชาดาจะได้รับอภิสิทธิ์ไหม ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ